สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับก็มาเจอเหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลนะครับส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับผม มาทำธุระครับอยู่ละแวกแถว5แยกลาดพร้าวครับก็ แวะมาดื่มนมนะฮะเมื่อกี้กินกาแฟแล้วก็ <laughs> ดื่มนม ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ฟังทำไมก็นะครับวันนี้มา2คลิปนะครับคลิปหนึ่งเป็นย้อนไปถึงวันเสาร์เลยนั่นคือเกมของ ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพนะครับ ที่บุรีรัมย์แล้วก็ทาง True Bangkok United แข่งขันกันก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละครับว่า เฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างคือมันถามว่าเก่าไหมก็คงเก่าแล้วนะครับแต่ก็ มี หลายอย่างที่ต่อยอดจากเกมวันเสาร์นั้นน่ะเราเอามาพูดกันได้ ในฤดูกาลนี้นะครับว่าขนาดทีมวิธีการจัดทัพแผนการเล่นสไตล์การทำทีมของทั้งสองทีมเนี่ยที่มันส่องมาเห็นในเกม ที่เป็นเกมทางการเกมนี้เนี่ย มัน จะต่อยอดแบบไหนนะครับผมเองเนี่ยจำตารางแข่งขันของทั้งสองทีมแบบแม่นๆไม่ได้แต่จำได้คร่าวๆว่า True Bangkok เนี่ยถ้าเกิดออกสตาร์ทเกมลีกในสัปดาห์นี้ไปเยือนอุทัยธานี FC เสร็จปุ๊บเนี่ย ในสิงหาคมเนี่ยยังไม่หนักมากแต่กันยายนเนี่ยโคตรโคตรโหดเลยนะครับก็ เลยเอาเรื่องนี้มาเป็น topic ตั้งขึ้นมาเป็นประเด็นแล้วก็จะพูดถึงคลิปวันนี้กันนะครับก็เอา เรื่องของเกมก่อนแล้วกันครับเกมวันเสาร์เนี่ยจะเห็นแล้วว่าความเอาจริงเอาจังเนี่ยมันจะอยู่ที่ฝั่ง True Bangkok มากกว่าเพราะว่าเราเห็นภาพแบบนี้มาก่อนแล้วในปีที่ผ่านมาเนาะคือโค้ชแบนเขาทำทีมเต็มตัวในปีที่แล้วเต็มๆแบบไม่ได้มี ใครมาคั่นกลางคืออะไรเป็นวิทมาทำครึ่งหนึ่งอะเนาะแล้วก็เขามาทำทีมเต็มๆต่อช่วงหลังซึ่งก็ ทราบอยู่แล้วว่าสไตล์การทำทีมของวิทมา เฮียอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกเว้ยแล้ว ก็ตัวโค้ชแบนเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันในวิธีการคิดนะครับซึ่งพอเป็นโค้ชแบนเนี่ยนักเตะหลายคนที่โค้ชแบนรู้จักเป็นอย่างดีเนี่ยก็กลับมาคนแรกที่ผมเห็นภาพชัดเจนคือปกเกล้าอนันต์นะครับกลับมาแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ส่องให้เห็นมาถึงเกมนะเมื่อวันเสาร์นี้ด้วยก็ โค้ชแบนนั้นทำทีมเต็มตัวในปีนี้นะครับแผนการเล่นแทบจะ คาดเดาได้ก็คือเป็นการ mix สไตล์ของ True Bangkok เดิมที่เหมือนแบบบอร์ดบริหารตั้งธงไว้อะว่าตัวบนต้องเป็น3ตัวบนอะผมเดานะแต่คือว่ามันเป็นแบบนี้มาทุกปีเลยอะไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนก็ตามแต่จะเห็น3ตัวบนเสมอซึ่งปีนี้ก็เช่นกันครับ True Bangkok ยังเป็น3ตัวบนเหมือนเดิมก็จะเป็น นักเตะต่างชาติละกันที่จะมาเล่นซึ่งตอนนี้มันเพิ่งมาใหม่2ตัวยังไม่ได้ นำมาใช้ก็เลยเป็นนักเตะไทยมาแซมก่อนนะครับก็เอาตามที่เห็นในเกมวันเสาร์ก็ปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ยก็เป็นมามุดเอดนะครับกับ กับ ทางด้านของ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก ซึ่งตัวเขาเนี่ยรุ่งรัตน์เนี่ยเป็นนักเตะแบบประเภทแบบโตเร็วนะเกิดเร็วตั้งแต่เป็นดาวรุ่งเลยแต่ก็ดับไวเกิดยุคซิโก้อะโดนเรียกติดทีมชาติแล้วก็ drop ไปเพราะว่าบาดเจ็บ ก็กำลังจะเรียกความมั่นใจกลับมาก็ทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไปคือวันเดอร์ลุยส์ได้เป็นอย่างดีนะครับวันเดอร์ลุยส์เจ็บเข่าเนาะหายาว ก็เชื่อว่า เกมนัดนั้นเนี่ยวันเสาร์เนี่ยมันก็จะเห็นแล้วว่า วิธีการยืนของโค้ชแบนเนี่ยก็คงยึดมั่นในความมั่นใจของตัวเองก็คือกองกลาง3คนต้องแพ็คเหมือนตอนอยู่เมืองทองอ่ะตอนทำเมืองทองได้แชมป์ปี 2016 เนี่ยกองกลางอัดแน่น3คน และเป็นกองกลางตัวรับทั้ง2คนด้วยนะคือเป็นสามเหลี่ยม เอาด้านแหลมจิ้มไปหาข้างหน้าไม่ได้เป็นพีระมิดคว่ำแบบเป็นพีระมิดหงายปกติอ่ะนะฮะซึ่งก็เป็นทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรคือเจ้าปิงอะเนาะคู่กับปกเกล้าอนันต์แล้วก็ดันเอาตัว เจ้านิวหรือว่าธีติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยเป็นตัวรุกไปเลยนะครับก็จะเห็นแล้วว่ากองกลางค่อนข้างจะมี ความกลมกล่อมเพราะว่าเล่นกันมาหลายฤดูกาลติดต่อกันนิวเนี่ยมาอยู่ปีที่2ก็ถือว่า ทำได้ดีอ่ะก็คือเขาเริ่มเข้าใจระบบการเล่นแล้วแล้วก็ตัวทีมเองก็ให้อิสระกับนิวเยอะไม่เหมือนตอนอยู่ BG ไม่เหมือนตอนอยู่ก่อนหน้านี้เนาะอิสระค่อนข้างน้อยตอนนี้นิวแบบกำลัง ผมเชื่อว่านิวปีนี้จะเป็นปีที่เขา peak มากถ้าเขาไม่เจ็บซะก่อนนะครับจะเป็นปีที่เขาแบบเล่นอย่างมั่นใจไม่มีอะไรพะวงหลังเรื่องครอบครัวก็ดีกับแฟนสาวเขาที่บ้านก็ดีคุณพ่อก็ support เต็มที่ผมว่าปีนี้นิวจะแบบเป็นเฉิดฉายแน่ๆทั้งสโมสรและทีมชาติส่วนกองหลังนะครับก็ยังคงยึดพื้นเดิมเพราะว่าของมันดีอยู่แล้วเอเวอร์ตันกอนคาเวสได้สุพรรณทองส่งเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ทีมลงตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวที่จะต้องเล่นได้อีกคนนึงอย่างทอมเบียซึ่งก็ฟอร์ม drop ไปก็เลยเป็นสุพรรณเล่นก่อน ที่น่าสนใจของปีนี้ของทรูแบงค็อกที่ผมมองว่าโค้ชแบนจะสร้างความแตกต่างได้มากกว่าโค้ชคนอื่นๆคือวิงแบ็กครับวิงแบ็กตอบโจทย์ละ1คนคือแบ็กขวาเนาะดีกรีเป็น Man of the Match ในเกมด้วยคือเจ้านิติพงษ์เสลานนท์เนาะแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ย ก็มีบาสพิรพัฒน์อยู่แล้วแล้วก็มีนักเตะสำรองหลายคนเลยที่เป็นพร้อมจะเบียดบาสลงอ่ะทั้งวันชัยจารุนงครานหรือว่าที่เอามาล่าสุดก็คือบุญทวีคือบุญทวีเล่นแบ็คขวานะครับแต่ก็อาจจะไปจอยซ้ายจอยขวาได้บ้างแล้วแต่ feeling แล้วแต่อารมณ์นะฮะก็ผมว่าปีนี้ BU ค่อนข้างจะลงตัวกับผู้เล่นที่เป็นโครงสร้างเดิมเกือบทั้งหมดนะครับเล่นแบบเดิมเลยตัวกองหน้ายังไม่เห็นฟอร์มทั้งสองคนที่บาสเตลเจราดี้เนาะคนแล้วก็ล่าสุดคือไอซูคูน่ายังไม่ได้เห็นฟอร์มเนาะแต่ก็เชื่อว่า ก็จะมาเติมเต็มตรงนั้นแหละมาเป็นผู้เล่นแนวรุกตามสไตล์ของ BU ที่เป็นแบบเดิมแต่ ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกครับว่าที่เรื่องของกองหน้าไอ้เรื่องของผู้เล่น และโปรแกรมมันแน่นตอนกันยาเนี่ยนักเตะมันมีความเสี่ยงจะกรอบนะครับเพราะผมเชื่อว่า ทรูแบงค็อกเองแม้ว่าจะไปเล่นในฟุตบอล AFC Champions League เป็นปีแรกก็ตามแต่เนี่ยแต่ผมมั่นใจว่าเขาอยากสร้างผลงานที่ดีด้วยแต่ถ้าเกิดทีมขนาดแค่นี้อาจจะไม่พอกับการเล่นโปรแกรมหนักๆในเดือนกันยายนนะครับก่อนจะพักเบรกทีมชาติช่วงปลายเดือนเนี่ยเพราะว่าต้องพักเบรกให้ Kings Cup เนาะก่อนหน้านั้นมีโปรแกรมในลีกก็เจอทีมแข็งไปเตะ AFC Champions League อีกแล้วก็ต้องแบ่งนักเตะไปเล่นทีมชาติอีกนะครับผมเชื่อว่า ทรูแบงค็อกเนี่ยอาจจะมาเปะมาเสียกระบวนท่าเอาตรงนี้ ก็ เป็นทีมที่น่าเชียร์แต่ผมว่ายังไม่ถึงแชมป์ผมไม่ได้เอ็นเอียงเข้าข้างทีมใดหรือว่าไม่ได้ค่อนคอร์ดทรูแบงค็อกแต่ขนาดทีมสำคัญครับต้องดูว่าโค้ชแบนจะปรับทีมแบบไหนแต่ สาเหตุที่ชนะ บุรีรัมย์ผมก็ต้องชมว่า พี่แบนแม่งเก่งจริงๆนะครับโค้ชแบนแม่งแบบเป็นมือปราบบุรีรัมย์ตั้งแต่อยู่เมืองทองแล้วนะครับมาปราบแล้วอยู่ทรูแบงค็อกอีกแล้วก็เกมนี้ก็ปราบอีกคือแบบเหมือนเป็น มือฆ่าบุรีรัมย์แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนั่นคือทรูแบงค็อกนะครับก็เดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปนะครับจะมาพูดถึงบุรีรัมย์บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับแล้วก็คิดว่าเขาจะปรับกันตรงไหนแล้วจะกลับมาเป็นทีมเต็งแชมป์เหมือนที่คนเป็นเหมือนเดิมไหมเพราะอะไรเดี๋ยวมาอัดกันใหม่อีกหนึ่งคลิปครับก็ฝากนะฮะกด ไลค์กดแชร์ครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้จัดไปเลย2 คลิปเลยจัดเต็มเลยเพราะว่ามาทำธุระพอดีก็มีเวลาว่างก็จัดให้นะฮะก็ทดเชยเมื่อวานนี้ที่ไม่ว่างนะครับโอเคประมาณนี้อีกคลิปหนึ่งจัดไปบุรีรัมย์ครับ